สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 ช่องของการอ่านพลังงานหน้าไพ่เพื่อ ให้ข้อคิดเพื่อเป็นไกด์ไลน์ หรือแม้กระทั่งจะฟังในเชิงนิยายหรือนิทานสนุกสนุกเท่านั้นก็ได้นะคะ อยู่ที่คุณนะ รับแต่พลังงานที่ดีและก็พลังงานบวกไปเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้ว ไม่ตรงชีวิตคุณไม่ถูกจริตไม่ต้องรับนะคะ เพราะมันคือคลิปแรนดอมนะ บางคลิปก็อาจจะตรงกับชีวิตคุณ แทบจะ 100%บางคลิปก็ไม่ตรงไม่ใช่เลย เป็นเรื่องปกติของพลังงานแรนดอมนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัว add ID Line ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะผู้อ่านจะใช้ไพ่ deck นี้เลยนะคะ ในการทำหัวข้อนะ The Gentle Heart Tarot สีชมพูหวานแหววนิดนึงนะคะ ไม่ได้เข้ากับวันแต่ว่า แรนดอมนี้ควรจะใช้ไพ่ deck นี้ความรู้สึกของไพ่สื่อให้เราเลือกหยิบไพ่ deck นี้ขึ้นมานะคะ คุณกับเขาจบกันมานานแค่ไหนขอให้รู้ไว้ใจเขายังมีแต่คุณ เข้าไหมคะ รู้สึกว่าไพ่กับหัวข้อแรนดอมมันจะเหมือนไปในเวเดียวกันนะคะ มาดูพลังงานกันเลยค่ะ ขอพลังงานใครก่อนดีคุณหรือว่าเขาหรือเธอมา ขอดูพลังงานของ ไพ่ใบนี้อยากออกแน่เลย เอาใหม่นะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนมา ผู้อ่านอยากดูพลังงานคุณก่อนนะวันนี้ ขอดูพลังงานของ ทุกท่านที่เข้ามาชมแรนดอม ด้วยค่ะ มา เอาใบแรกเลย Four of Diamond คุณเป็นชาวธาตุดินเหรอ อันนี้คือพลังงานคุณก่อนนะ Four of Diamond The Magician ชาวธาตุดินคนวันพุธเหรอคะ คุณเป็นคนวันพุธปะ วันอื่นฟังได้ไหม ฟังได้นะคะ เพราะมันคือแรนดอมนะ The Temperance คุณเป็นชาวราศีธนู หรือเปล่าเอ่ย ราศีอื่นฟังได้ไหม ฟังได้ค่ะ เพราะคือแรนดอมอย่างที่บอกนะ พูดตามหน้าไพ่ที่ขึ้นนะคะ Ten of Crystal คุณเป็นชาวธาตุไฟ อันนี้พลังงานคุณก่อนนะ อีกใบหนึ่งเลยค่ะ The Empress คุณเป็นคนวันศุกร์ ได้นะ พุธกับศุกร์เป็นชาวราศีธนูธาตุดินธาตุไฟ พลังงานในตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบกรับนะคะ บางเคสบางท่านก็มีครอบครัวนะคำว่าแบกรับเนี่ยหมายถึงครอบครัวได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ สามีภรรยาลูกหรือแม้กระทั่งฟิลดูแล พ่อแม่ญาติพี่น้องอะ่ะ ผู้ใต้บังคับบัญชาได้หมดนะ พลังงานในตัวคุณ คุณเป็นคนสติปัญญาดีนะคะ ใช้คำว่าเฉลียวฉลาดได้เลยอะ่ะ ใครมาหลอกคุณไม่ได้อะเอาจริงพลังงาน The Magician ในตัวคุณเนี่ย คุณอ่ะอ่านคนออกนะ ดูคนเป็น พลังงานในตัวคุณนะ สั่งสอนคนอื่นก็ได้นะคะ คุณไปในทางนี้ก็ได้นะ หมายถึงสายหน้าที่การงานนะคะ ที่ต้องใช้สมองเยอะๆอะนักวิชาการอย่างนี้ก็เด่นนะ พลังงานในตัวคุณ มาสายอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ โหราศาสตร์ได้นะ พลังงานคุณไปได้นะ บางเคสบางท่านก็ทำธุรกิจหรือว่ามีความชื่นชอบนะ ในด้านของ ทุกประเภทเลยนะ เกี่ยวกับเกษตรกรรมอะทุกรูปแบบอะได้หมด พลังงาน The Empress นะ ค่อนข้างเป็นคนที่ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่งของคุณเลยอะแต่ก็เหมือนกันนะคะค่อนข้างเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระเยอะพลังงาน Ten of Crystal เนี่ย ไม่อยากแบกก็ต้องแบก ด้วยความจำเป็นในชีวิตนะคะ ด้วยความกตัญญูด้วยภาระหน้าที่นู่นนี่นั่น คุณทำไอ้นี่เพิ่มก็ได้นะ ธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งอะ นำเข้าส่งออกได้นะคะ พลังงาน The Temperance ในตัวคุณนะ หรือไม่งั้นช่วงเนี้ย หรือก่อนหน้านี้หรือเร็วๆนี้คุณก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ผู้อ่านมองไพ่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจแล้วก็สายงาน พลังงานนะ น่าจะไปในเวนั้น แต่ถามว่าร้ายแรงรุนแรงไหมไม่ มองว่าถ้าตอนเนี้ยปัญหาคุณมีปัญหาในชีวิตอยู่อ่ะมันจะปรับเปลี่ยน ถ่ายเทหาทางออกได้ไปในทิศทางที่ดี พลังงานณเวลานี้หรือว่าอนาคตนะคะ แล้วก็ บางเคสบางท่านก็อาจจะได้ถ้าคุณทำงานประจำนะ ไม่ว่าจะข้าราชการหรือเอกชนอ่ะ คุณมีแนวโน้มว่าจะได้เลื่อนนะ ได้เลื่อนได้ปรับไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น หรือคุณอาจจะอยากเปลี่ยนงานเลยก็ได้นะ แต่งานใหม่ที่คุณจะไปอ่ะ มันจะโอเค เพราะว่าไพ่ประกบขึ้นดีนะ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่า เหนื่อยแต่มีความมั่นคงอ่ะ พลังงานนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นนะ พลังงานสี่เหรียญในตัวคุณใบแรกเป็นคนที่ จะคิดถึงความมั่นคงของครอบครัวแล้วก็ตัวเองเป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ คุณจะเป็นคนรอบคอบอะค่ะ คิดหน้าคิดหลังอะบวกลบข้อดีข้อเสียก่อน ถ้าพลังงานข้อเสียเยอะคุณก็จะไม่ตัดสินใจ ไม่ใช่ feel ของคนหุนหันพลันแล่น บวกกับ The Magician มาประกบอีก เหมาะที่จะทำงานด้าน เป็นผู้นำนะคะ คือมีความหนักแน่นชัดเจนฉลาดไหวพริบดีเนี่ย แล้วก็ด้วยความที่บุคลิกเป็นคนไม่ใจร้อนอะทันคนอีก เหมาะจะทำงานด้านเป็นผู้นำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวได้หมดอะทุกรูปแบบอะพลังงานอย่างนี้ส่วนใหญ่นะจะไม่เป็นลูกน้องใครนะ ถ้าเป็นลูกน้องคุณก็เป็นลูกน้องที่มีตำแหน่ง มีตำแหน่งเลยนะคะ คือไม่ใช่เป็นลูกน้องทั่วๆไปนะ พลังงานในตัวคุณ แต่ถ้าคุณยังไม่ถึงระดับนั้น คุณจะมีโอกาสได้ขึ้นถึงระดับนั้นนะ เพราะคุณมี The Temperance เข้ามา ขอดูพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นต่อดีกว่ามา ขอดูพลังงานของเขาหรือเธอต่อเลยค่ะ มา คน ขออภัยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ขอดูพลังงานของเขาหรือเธอต่อเลยค่ะ มา พวกคุณเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันปะ ขึ้น Nine of Crystal คุณเป็นชาว LGBTQ ได้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะ หรือคุณเป็นพลังงานของใครใครคนนั้นเป็นชาว LGBT หรือเป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายมา Six of Swords หกดาบ เป็นชาวธาตุไฟ เป็นชาวธาตุลมหกดาบ deck นี้หันหน้าไปทางซ้าย คนคนนี้เดินจากคุณไปใช่ไหม พลังงาน โอ้โห Five of Swords คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนอีโก้สูงนะ มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองมาก ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะ โอ้โห ค่อนข้างเป็นคนที่เครียดคิดมาก พลังงานเลข9สองใบ Nine of Swords เป็นคนคิดมากนะคะ ช่วงนี้คนคนนี้นอนไม่หลับนะ สะดุ้งตื่นกลางคืนนะคะ เป็น feel ของคนที่แบบ มีเรื่องให้เครียดอะ่ะ หรือไม่งั้นช่วงนี้คนคนนี้ก็มีปัญหาสุขภาพ ตั้งแต่ระบบเกี่ยวกับระบบตั้งแต่บ่าขึ้นไปอะพลังงานนะ ค่อนข้างที่จะครุ่นคิดนะคะ The World เป็นคนวันเสาร์เป็นคนทางไกล เป็นพลังงานชาวต่างชาติได้นะ คุณดิวกับคนที่ค่อนข้างจะ มี power นะ เอาจริง มี power ในระดับของเขาหรือเธอเลยนะคะ พลังงานขึ้น The World เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ The World ก็น้อง The Sun นะคะ คุณว่าเจ๋งไหมอะ The Sun คือไพ่ number one The World คือไพ่ number two น้องๆ The Sun เลยนะคะ คนที่คุณดิวด้วย ผู้อ่านมองว่าเป็นต่างชาตินะ คุณกับเขาจบกันนานแค่ไหน แต่ให้รู้ไว้ใจเขายังมีแต่คุณ ผู้อ่านมองไพ่เก้าดาบใบนี้นะ ที่เขาเครียดเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะ หรือเป็น feel ของคนที่หันหลังจากคุณไปแล้วอยู่ดีๆก็หันหลังหันหน้า <laughs> ไม่ใช่คำว่าหันหลัง หันหน้ากลับมาหาคุณอีกครั้ง แต่โดนคุณปฏิเสธปะ พลังงานเป็นไปได้นะ คือตอนเนี้ยเหมือนคุณโฟกัสชีวิตตัวเอง อันนี้ไพ่คุณนะคะ เนี่ยดูดิ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะเนี่ย คุณมีความสุขคุณดูหน้าไพ่มีความสุขไหม ชีวิตแบบเหมือนกับยืนบน จุดสูงสุดแล้วสำหรับฉันอะไรเงี้ยฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมีไม่ว่าจะมีมากมีน้อยแต่ตอนนี้ฉันมีความสุขอะแต่มันเป็นการมีความสุขในเวลาที่ไม่มีใครคนนั้นแล้วอะ ซึ่งคนคนนั้นเป็นคนเดินจากคุณไปนะเพราะว่าไพ่ขึ้นทางนี้นะคะ เป็นคนหันหลังให้คุณดื้อๆอะแบบ จะใช้คำว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็ไม่น่าใช่ บางท่านก็คุยกันนะก่อนยุติความสัมพันธ์แต่บางท่านก็ไปแบบ ไปไม่ลามาไม่ไหว้อะค่ะ <laughs> ใช้ประโยคนี้ได้นะ ไปไม่ลามาไม่ไหว้ได้เลยนะคะ คนคนนี้ในอดีตเนี่ย ตอนที่คุณกับเขาหรือเธอมีความสัมพันธ์กันเนี่ย ค่อนข้างเอาแต่ใจคุณต้องเป็นคนที่เข้าหาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ feel แบบคุณต้องเป็นคนง้อก่อนอะถึงคุณไม่ผิดคุณก็ต้องง้ออะมันเป็น way นั้นไหมอะ เพราะว่าไพ่ขึ้นห้าดาบที่ฝั่งโน้นอะ มันเป็นไพ่ของคนมีอีโก้อะอีโก้สูงอีโก้จัด ชอบเอาชนะ ไม่ยอม ต้องให้ได้ดั่งใจ พลังงานใกล้เคียงกับ Page of Swords นะ คือแบบว่า แต่อันนี้มันจะแรงกว่าเพจมันคือไพ่เด็ก คือเป็น feel ของคนที่ไม่มีเหตุผลอะโดยเฉพาะเรื่องความรู้สึกอะ พลังงานนะคะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กอย่างนี้ก็ได้นะ พลังงานนะ ไม่ว่าคนคนนี้จะมีอายุมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ถ้าในด้านอารมณ์ความรู้สึกจะเอาแต่ใจมาก จะยึดความคิดตัวเองเป็นหลัก จะยึดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยมันถูกเสมอ เสมอเลยนะ ใช้คำว่าเสมอนะ ทั้งๆที่ตัวเองคิดผิดนะ พลังงานนะคะ บางที Ten of Crystal ในฝั่งคุณน่ะ มันน่าจะหมายถึงตอนที่คุณมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้คุณต้องเป็น the แบกหรือเปล่าคะยอมในด้านของความรู้สึกอะ่ะ คุณต้องคอยรับอารมณ์คนคนนี้ด้วยป่ะ ด้วยความที่ feel ของคนคนเนี้ย เอาแต่ใจค่ะ อีโก้จัดอะ่ะ ขนาดเขา คุณไม่ผิดคุณยังต้องยอมอ่อนให้อ่ะ พลังงานอันนี้คือในอดีตนะผู้อ่านพูดถึงพลังงานที่ผ่านมาก่อนมันเหมือนพลังงานตอนเนี้ย คือในอดีตคนคนนี้ทำให้คุณเป็น10 ดาบ10 ไม้ขออภัยค่ะ10 ไม้ได้ แต่10 ไม้ของคุณเนี่ยผู้อ่านมองว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของภาระหน้าที่ที่คุณต้องแบกรับด้วยหมายถึงคนรอบข้างชีวิตคุณนะไม่ได้มีคือคุณไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องความรู้สึกอะไพ่ฝั่งคุณไม่มีไพ่ความรู้สึกขึ้นเลยแม้แต่ใบเดียว ถูกไหมคะคุณมีแต่ไพ่เงิน งานคุณมีแต่ความคิด จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงโยกย้ายทำให้ชีวิตตัวเองอะมันดีขึ้น จากที่เป็นอยู่คือณปัจจุบันคุณก็อาจจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่โอเคแล้วนะแต่ด้วยความที่คุณเป็น The Magician ไง The Magician จะเป็นคนที่ไม่หยุด พัฒนาในด้านความรู้อะค่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะอันนี้ผู้อ่านสนับสนุนนะคนเราเนี่ยความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะรู้มากยิ่งดี บางทีงานของคุณอย่างที่บอกนะคือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานต้องใช้สมองอะใช้จินตนาการใช้ความคิดเยอะอะฉะนั้นการที่คุณรู้เยอะๆเนี่ยมันก็ เป็นข้อดี ในด้านเอามาปรับปรุงพลิกแพลงใช้ในเรื่องของสายงานคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้านการขายไอเดียค่ะ ไอเดียทุกรูปแบบอะจะแบบไหนคุณอาจจะเป็น feel ที่ปรึกษาอย่างนี้ก็ได้นะพลังงานความรู้ในตัวคุณมันสูงอะ คุณสามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้อย่างเงี้ยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะทางตรงทางอ้อมได้หมดอะ feel แบบสอนคนอื่นได้ครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ The Magician เนี่ย The Magician เป็นไพ่ใบเดียวที่สามารถทำได้ทุกสาขาอาชีพไม่จำเป็นจะต้องเรียนจบมาโดยตรง นี่คือพลังงานด้านดีของ The Magician นะซึ่งเป็นไพ่ ถ้าให้นับตัวเลขจริงๆอ่ะ คือไพ่ทาโร่อ่ะจะนับ0ขึ้นใบแรกคือ The Fool จะไม่ได้นับ1 The Magician จะเป็นไพ่ใบที่1ต่อจาก The Fool The Fool คือ0แล้วก็ The Magician ใบที่1คือเลข1อ่ะ คำว่าที่1อ่ะ ความฉลาดไม่มีใครเกิน The Magician ซึ่งขึ้นทางคุณฝั่งคุณ ฉะนั้นผู้อ่านมองว่า คุณเป็นคนที่ใช้สมองอ่ะสำหรับทุกๆเรื่อง สำหรับเรื่องความรักคุณก็ใช้สมองนะแต่กับคนคนเนี้ยที่เรามาทำแรนดอมเนี่ยในอดีตคุณใช้ใจมากเกินไปทั้งๆที่คุณเป็นคนฉลาดบางทีคุณก็แกล้งโง่ อาจจะด้วยความที่คุณรักคนคนนี้มากในอดีตนะคะความรักนะไม่ว่ากันนะคะต่อให้คู่ของเราจะมีข้อเสียมากหรือน้อยแค่ไหนแต่ด้วยความรักอะค่ะคนเรา ยอมได้กับคู่ของเราคือถ้าคุณรักคุณน่าจะยอมได้แต่ความอดทนมีขีดไงคะมนุษย์เราความอดทนมันจะมีขีดจำกัด มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวละ มันไม่ถูก โดนเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่พลังงานของคนคนนี้ในอดีตทำกับคุณอ่ะซึ่งไพ่มันก็ฟ้องและห้าดาบ คุณยอมตลอดยอมมาเรื่อย ยอมจนไม่รู้จะยอมยังไงยอมทั้งๆที่คุณไม่จำเป็นต้องยอม ยอมทั้งๆที่คุณ ไม่ผิดแต่คุณต้องมารับผิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่นะคะความรักอย่างที่ผู้อ่านเคยพูดในหลายๆคลิปนะว่า ความรักที่ดีมันจะต้องเป็นการให้และรับที่เท่าเทียมกันมันถึงจะถูกต้อง คุณจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบไหนก็ได้อยู่กันเฉยๆเหมือนเพื่อนอยู่กันแบบไม่มีพิธีก็ได้แต่ขอให้คุณอยู่กันแล้วมีความสุข ถูกไหมคะเพราะความรักมันคือเรื่องของคนสองคน ใช่ไหม ญาติพี่น้องอ่ะก็ค่อยว่ากันไปก็เป็นปัจจัยที่แบบเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันนะเอาบางทีญาติพี่น้องนี่ก็ตัวดีนะคะใช้คำว่าตัวดีได้นะ คือมันก็อยู่ที่ พื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะบางคนก็โชคดีบางคนก็โชคไม่ดีก็ไม่ว่ากันก็คือว่าพลังงานณเวลานี้นะคะ คนคนนี้เครียดมาก เนี่ยหน้าไพ่มันก็ฟ้องเก้าดาบเนี่ยดูสิ นอนเอามือกุมขมับเนี่ยคุณว่ามีความสุขไหมอะไม่มีความสุขนะขอดูสถานการณ์ ระหว่างคุณกับใครคนนี้เลยค่ะมา คือ มองจากหน้าไพ่นะ ผู้อ่านว่าเขาคนเนี้ยหรือเธอคนเนี้ยกลับมาง้อคุณแล้วล่ะ น่าจะหลายหนแล้วล่ะดูทรงละ แต่ โดนคุณปฏิเสธใช่ไหมถึงต้องกลับไปนอนกุมขมับขนาดเนี้ย ง้อคุณไม่สำเร็จไง ก็เลยต้อง <laughs> ยังไงเดี๋ยว พอง้อไม่สำเร็จก็แบบ อุ๊ยขออภัยค่ะพอง้อไม่สำเร็จก็จะแบบยังไงเดีย เป็น feel แบบ เด็กจะเอาของเล่นหรือเปล่าขอดูพลังงานสถานการณ์ ที่คนคนนี้คิดจะ action ต่อไปดีกว่ามาขอดูซิจะทำอย่างไรในเมื่อง้อคุณไม่สำเร็จอะ แล้วจะทำอย่างไรต่อไป King of Diamond โอ้คนคนนี้ปักจิตปักใจที่คุณนะ King of Diamond หรือ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหนิ่งสนิท Four of Swords <laughs> เห็นหน้าไพ่แล้ว ปวดตับแทนเลยนะคะ <laughs> Five of Diamond โอ้โห สี่ดาบประกบห้าเหรียญโอ้ยชีวิตมา ทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นจริงๆนะคะมนุษย์เราเนี่ยมา Page of Diamond โอ้โห อีกใบนึงค่ะ จะทำอย่างไร โอ้โห ถ้าคุณดิวกับคนทางไกลต่างชาติเนี่ย จะจองตั๋วเครื่องบินมาหาคุณเลยนะเนี่ย นั่งรถไฟความเร็วสูงข้ามประเทศมาหาคุณอะไรอย่างนี้ได้นะ พลังงานอัศวินดาบใจร้อนมากเลยนะ เนื่องด้วยว่าง้อคุณไม่สำเร็จแล้วเนาะ แล้วนะเวลานี้คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องของคนคนนี้เลยอ่ะ คุณโฟกัสชีวิตความมั่นคงในตัวเองซะมากกว่า คนคนเนี้ย จะเข้าหาคุณ ไม่อยากใช้คำนี้ใช้คำว่าหลอกล่ออ่ะ คนคนนี้ ถ้าในอดีตนะ พวกคุณอยู่กันเฉยๆ โดยที่ยังไม่มีพิธีรีตองนะ คนคนนี้เหมือนจะอยากกลับมาง้อคุณ แต่จะมาในเวอร์ชั่นที่ว่าจะเป็น feel แบบ ทำให้มันถูกต้องอะมาขอคุณแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย มีสินสอดทองมั่นมาเลย เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นอะ King of Diamond อะ เอาเงินมาหลอกล่อใช้คำนี้ก็ได้นะคะ พลังงานนะ เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะ ขึ้นระดับ King แต่ ผู้อ่านมองว่าไม่สำลิดผล คุณรู้ไง คุณเป็น The Magician อ่ะ คุณรู้ว่าคนคนเนี้ยด้วยความที่จะเอาอ่ะ เพราะพลังงาน5ดาบขึ้นอ่ะ ความที่จะเอาอ่ะทำได้ทุกอย่าง ถ้าคุณกลับไปคุณก็ต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์เดิมๆ ต้องไปเจอสิ่งแวดล้อมเดิมๆ เพราะคุณรู้ว่าคนคนนี้ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ด้านนิสัย ด้านอารมณ์ ในด้านของความสัมพันธ์ คือยอมตอนนี้เพราะเพื่อที่จะดึงคุณกลับไปแค่นั้นเอง แต่พอถ้าคุณกลับไปจริงๆอ่ะ คุณก็จะต้องไปตกอยู่ในสภาวะเดิมๆ ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขไง ผิดกับณเวลาเนี้ยที่คุณไม่มีคนคนเนี้ย คุณกลับรู้สึกมีความสุขมากกว่า คุณใช้ชีวิตในแบบของคุณอ่ะ คุณอาจจะเจอคนใหม่ที่โอเคเลยนะ แต่ด้วยความที่ว่า ผู้อ่านมองว่าน้อยนะ เปอร์เซ็นต์น้อยแต่มีนะคะ แต่น้อย คือณเวลาเนี้ยเหมือนคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอ่ะ กับการใช้ชีวิตของคุณอ่ะ ในรูปแบบใดก็ตามอ่ะ แต่มันโอเคไง ซึ่งมันต่างกับตอนที่คุณมีคนเนี้ยในอดีตอ่ะ มันคุณหาความสุขไม่ได้เลย อย่างที่บอกคุณต้องยอมทุกอย่างอ่ะ คุณต้องยอมให้คนที่เป็น5ดาบอ่ะ มันไม่ถูกต้องไงคะ มันไม่ใช่อ่ะ แล้วด้วยวุฒิภาวะทั้งคุณแล้วก็อีกฝ่าย คืออายุก็น่าจะไม่ใช่ feel เด็กๆกันแล้วอ่ะ มันควรจะโตถูกไหม มันไม่ใช่จะต้องมาอะไรแบบเนี้ย ถ้ามีความรักแล้วไม่ดีสู้ไม่มีดีกว่า แต่ไพ่ขึ้น The Empress ที่คุณอาจจะได้เจอคู่ที่ดีแล้วก็เป็นไปได้นะคะสำหรับบางท่านอ่ะ แล้วถ้าคนคนนี้ยังไม่รู้ว่าคุณได้คู่ใหม่ที่ดีอ่ะ คือเหมือนคนคนนี้ยังมีความหวังอ่ะ ถ้ายังไม่รู้นะ แต่ถ้าในกรณีที่ว่ามาง้อคุณหลายรอบแล้วอ่ะ อันนี้ก็ไม่ควรนะ เอาจริง คุณต้องบอกคนคนนี้ไปตรงๆเลยว่าคุณมีคนใหม่แล้ว หรือถ้าคุณไม่ต้องการคนคนนี้แล้วจริงๆอ่ะคือคุณตัดเลยอ่ะตัดเลยตัดแบบไม่เหลือใยอ่ะก็คือถึงคุณไม่มีแต่คุณก็ feel แบบ The Magician อ่ะทำได้อยู่แล้วโกหกอ่ะ อ๋อฉันมีคนใหม่แล้วอะไรเงี้ยเธอไม่ต้องมาเสียเวลากับฉันหรอกเธอไปมองโฟกัสคนอื่นเถอะอะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้พลังงานของคนคนนี้เป็นสี่ดาบ ห้าเหรียญ ซึมกระทือเลยค่ะเนี่ยนอนแบบเนี่ยตามภาพหน้าไพ่มันฟ้องเนี่ย นอนแบบคนหมดอะไรตายอยากอะซึมเศร้าโหยหาอะไรอาวรณ์คุณมากเนี่ย ขนาดเอาเงินมากองให้คุณต่อหน้าแล้วคุณยังไม่แลอ่ะดูสิอะพลังงานคุณความสุขของคุณไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขไง แต่ตัวเลขมันก็สำคัญเงินก็สำคัญแต่ด้วยเรื่องเนี้ยด้วยความที่คุณมองว่าถ้าคุณกลับไปเพียงเพราะเห็นแก่เงินแค่เนี้ย ชีวิตคุณนะมันเหมือนแบบไปอยู่ในกรงขังอะซึ่งน่าจะไม่มีอิสระคือคุณวัดแล้วไงคุณเปรียบเทียบแล้วไงว่าระหว่างการที่ ไม่มีคนคนนี้กับมีคนคนเนี้ยชีวิตคุณตอนไหนมีความสุขมากกว่าซึ่งคุณรู้แล้วว่าตอนเนี้ยมันมีความสุขมากกว่าคุณก็ไม่เลือกที่จะเดินกลับไป ถึงคนคนนี้จะทำดีกับคุณแค่ไหนอะจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ดีแสนดีก็คือดีในช่วงแรกอะค่ะที่ยังง้อคุณไม่สำเร็จอะแต่พอง้อไม่ได้ดั่งใจก็เป็น feel ของคนที่แบบก็ยังจะตื้อคุณนะเอาจริงไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีก Page of Diamond ก็ยังจะหยิบยื่นสิ่งดีๆในด้านของสิ่งที่มีมูลค่าบางทีก็อาจจะซื้อของแพงๆมาให้คุณอย่างเพชรอย่างนี้ก็ได้นะตามพลังงานหน้าไพ่เลยเนี่ยถือเพชรมาให้คุณอะ เพชรเม็ดโตเลยแหวนมั่นอะไรอย่างเงี้ยเอาสักกี่กะรัตดีอะคะ <laughs> ที่คุณอยากได้อะอาจจะเป็นของที่คุณเคยเกริ่นว่าอยากได้ตอนที่คบกันแต่คนคนนี้ไม่ใส่ใจ แต่มาใส่ใจตอนที่ไม่มีคุณแล้วเนี่ยจะเอามาง้อคุณเนี่ยซึ่งคุณก็ไม่ได้สนใจแล้วนะเวลานี้นะคะ คุณมองว่าชีวิตคุณมันมีค่ามากกว่าของพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้จะแบบเป็น feel หัวร้อนทันทีเลยนะ เนี่ย Knight of Swords อะเป็น จากห้าดาบอะกลายเป็น feel นักเลงเลยอะ พอไม่ได้ดั่งใจไง พลังงานคือคนคนนี้เปลี่ยนนิสัยไม่ได้ ยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้ จะเป็น way เนี่ยซึ่งคุณก็รู้ คุณก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธคนคนนี้ไปสถานการณ์มันจะออกมาในรูปแบบนี้เลยนะคะ ถามว่ามันจะมีอะไรรุนแรงไหมไม่มีหรอกค่ะคุณเป็น The Magician อ่ะคุณรู้ว่าควรจะพูดกับคนคนนี้ยังไง พลังงานนะผู้อ่านมองว่าคนคนนี้จะผิดหวังนะ แล้วถามว่าเขาจะ หลังจากตื้อรอบนี้ไม่สำเร็จอีกคนคนนี้จะวกกลับมาหาคุณไหมมานะผู้อ่านมองว่ามา ก็ยังจะตื้อคุณอยู่ถ้าคุณมีคู่ใหม่ไปแล้วคนคนนี้ก็ยุติไปแต่ถ้าคุณยังโสดแล้วคนคนนี้ก็เช็คแล้วว่าคุณยังโสด คนคนนี้ยังรู้สึกว่ามีความหวังนะก็ยังจะวนกลับมาหาคุณเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ ให้คุณใช้ความฉลาดของคุณอะ ปฏิเสธคนคนนี้ไปแบบที่จะไม่มีเอฟเฟกต์ หรือว่าแรงปะทะอะไรที่มันจะมากระทบคุณอีกได้ในระยะยาวอะ feel แบบว่าคุณก็ต้องคุยกับคนคนนี้คุณต้องรู้จุด ว่าแฟนคุณเป็นคนใจร้อน ฉะนั้นการที่คุณจะคุยกับคนใจร้อน คุณจะคุยกับเขายังไงถูกไหม คุณก็ต้อง ใช้น้ำเย็นเข้าลูบอะค่ะ ไม่ได้ให้ความหวังแล้วก็ไม่เปิดโอกาส ผู้อ่านมองว่าคุณทำได้นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกท่านเลยนะ ที่มารับชมคลิปของเรานะคะ พบกันใหม่ คลิปหน้าแรนดอมหน้านะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขมากๆทุกท่านนะคะ ขอให้ อะไรอะสิ่งดีๆ ใดๆ ทั้งหลายแหล่ในโลกเนี้ย <laughs> ทั้งหลายแหละขอให้คุณรับแต่สิ่งดีๆ ไปเท่านั้นนะคะ พลังงานไม่ดีไม่รับอย่างที่บอกนะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขมากๆ พบกันใหม่คลิปหน้า แรนดอมหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ